นี่นะคะเราไปจะไปหาผักกันนะคะ ที่อาจจะดู จะดูปลูกไว้นะคะ จะมีให้กีบไม่ก็บอกไม่รู้นะคะ
ผมมาก็กายพอสมควรนะทุกคน
ตอนหน้าเห็นนะ มีคนเข้ามาหาเยอะมากนะคะ
ผม ผมกะว่าจะพาน้องลีโอมาออกงานหรือว่ามาหาผักด้วย นี่คือต้นชาวบ้านก็ได้กิน ทุกคน
อันนี้ทองบาดาลีนะคะ
เรียนรู้จากพันวังได้เลยนะ เชื่ออะไรนะ
เท่าบันไดลิง
เถานะมันเป็นเถานะทุกคน
อ๋อ
เป็น
นี่
นี่เป็นเถาบันไดลีนะคะ
เท่าครับ
นี่
ชาวาบอกว่า
พันวังเขารู้หมดนะ นี่ทุกคนเถางูจองอ่าง
อันนี้ อันนี้มันเป็นยาชนิดหนึ่งนะครับแบบ
อืม
เขาเอาไว้ซักผมที่หลังแคเยอะๆนะครับก็ไปตำๆแล้วก็เอาเปลือกแล้วก็ผสมกับ
อืม
กับ มะนาวอะไรพวกนี้นะครับ
อืมทุกคน
คือมันจะแก้มันจะแก้
มะกรูดด้วยนะคะใส่มะกรูดด้วย
อืม เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดพันวังบอกว่ามันเป็นต้น อะไรนะ
เท่างูจงอาง
เถางูจงจงอ่างนะทุกคนแต่ว่าเราต้อง กลับไปตัดเป็นข้อข้อนะทุกคนแล้วก็กลับไปเอาเฉพาะแก่นข้างในหรือว่าเปลือกก็ได้กลับไปผสมกับมะกรูดหรือว่า ยาสระผมก็ได้นะทำให้ผมนุ่มหอมมาเดี๋ยวเราไปดูผักกันดีกว่า
ทำให้ผมนุ่มมากนะคะ เพราะว่านารีเป็นคนใช้เลยนะคะ
นี่ทุกคน ทีมงานของผมอีกคนนึงคุณเต้นันนู่น
นารี เป็นคนใช้ด้วยตัวเองก็เลยรู้นะคะ
เรารีบไปหาผักก่อน
นี่ต้นคนทานะครับเนี่ย
คนทานะทุกคนนี่
นี่ก็ควรทำนะคะ
เรียนรู้จากพันวังอีกอย่างหนึ่งทุกคน
คนทานี่ก็เขา จะไปทำเป็นน้ำชาก็ได้นะครับ
น้ำชา
ใช่ครับ
อืม
เขาเอาเปลือกหรือว่าเอาอะไร
จะเอาแก่นนะครับแก่นมันจะสีแดง
อ๋อเขาเอาแกนสีแดงทุกคนเขาเรียกว่าต้น
อืม
คนทา
คนทานะทุกคนพันวังเขารู้ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ซึ่ง นี่ถึงผักแล้วทุกคน นี่ครับ
ที่ดูผาเลยนะคะจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ที่ผมได้มาปลูก โอ้โห น่าจะหมดแล้วนะ นี่ทุกคน พี่มีป่ะพวกฟักอะนู่นไง ทุกคน
มีบ้างมีฟ้าบ้าง
ตาตัวมีนะ
นี่นะครับ
นั่นนู่น
ชากิฟ้า
นี่พี่ค้าง
นี่
ชากิฟ้านะ
ลองกินเลยพี่นี่นู่นนี่สวย
เพชรชวัตเพื่อว่าพี่ค้างอูเด็ดเพชรแต่ว่า
กันดีเลยมา
นู่นไงนู่น
อืม
ไหน
พี่ค้างเอาใช่ป่ะลุงโอ้โหขี้เล่ว่ะเอาขี้
เยอะอยู่นะทุกคน นี่
โอ้ย
เล่
แล้วก็นี่กำลัง
สวยจัง
กินได้
ขึ้นเลย
เลย
ก็พอแล้ว
สวยจังเลยอันนี้เราเราเอานะ
นี่
ขี้เล่ที่ไหน
นี่เด็ดเลย
นี่สวยดิพี่
แล้วก็
นี่นะครับ
อืม นี่
นี่นะคะ จะไปหา
นี่ทุกคนนี่อีกแผลงนะแล้ว
ผ่าอีกแปลงหนึ่งนะคะ
นี่มีแผลง
ดูกัน มีอีกหรือเปล่า
นี่คน
อันนี้ซุปลอยนะคะซุปลอยนะคะนี่โต๊ะ
นี่นะทุกคนพลิก
โต๊ะ
ใช่ยายยืนเนี่ยค่ะหัวไม่ถูกวิ่ง
โต๊ะจิ
นี่นะทุกคนต้นพริก
เปรี้ยวๆนะคะอร่อยนะคะ
ที่ผมได้มาปลูกไว้โอ้โหดูเม็ดดิ
กล่อมกระเล่มอ่ะพี่ค้าง
กระลำกระแลมก็สิ
ดูเม็ดมา นี่
กระลำกระแลมก็กินได้
ไปก่อน
กล้วยแม่นะคะแถวบ้านเรา
ไว้ก่อน
ภาวะศึกษาฮะ
ทำไม้กวาดนะคะไม้กวาดธรรมชาติ บุปผาบดอยนะคะ
ธรรมชาติสวยไหมทุกคน ผมได้มาปลูกอยู่สี่ห้าแปลงนะทุกคน ผมก็มีความสุขนะนะเห็นมีคนชาวบ้านได้มาเด็ด
นี่ไปดูกัน
ดักแบบไม่ชอบ
กิน ผมได้บุญด้วยนะ แล้ว
ไปหาผักกันนะคะ
มาปลูกตรงนี้ ชาวบ้านที่มาหาเห็ดหรือว่าผ่านไปผ่าน
ที่บอกว่าเยอะ
ชาวบ้านที่มา
มาได้เก็บ
มาหาเห็ดนะ
มีความสุข
ที่มันร่วงแล้ว
แล้วก็เก็บ
แล้วก็ได้บุญด้วย
เก็บพริกเก็บ
นี่
มะละกอนะคะ
นี่ฝักทองฝั่งนี้ แล้วก็พริก
ฟักทองก็แห้งแกะแล้ว
ชอบอยู่มานอนเนี่ย
นี่พริกมันเป็นเรื่อง
น่ะ
นี่เหรอ
เออห้อมดีว่ะ
ค่อยไม่ใช่ ฮะ
ห้อมดี
ต้นละ
ตัวอะไรเธอ
หกแล้ว
ฮอกกันล่ะ
ใช่ป่ะเนาะมาดูดิ
นี่ยอม ยอฟักทองนะคะโต๊ะจีนน้ำพี่นะคะโต๊ะจีก็ได้ นะคะอร่อยดี
รอยการมาเตี้ยนะทุกคน
ดีมองมุมมุม
ดูจากตรงว่ามีรอยการมา
นี่ดาชิ
น่าจะเป็นชาวบ้านนี่เลยนะทุกคน พยายามอาจารย์อยู่กัน แต่นี่ไม่ได้ลาบ
นี่มาเด็ดผักกันนะคะวันนี้ บ่ายนี้เย็นนี้นะคะจะกินข้าวกับผัก
เขาชอบกินผักเจอเจอพริกก็เด็ดพริกเจออะไรก็เด็ดหมดไอ้เจ้านี้
อร่อยอร่อยเลยนะคะ
ทุกอย่างขวางหน้ากินได้หมดนะทุกคน
อันนั้นมันควายแล้ว
<laughs>
เออ
คุณที่เราพ่อนที่มากโจรของพี่ผม ก็จะพยายามเด็ดอยู่นะ
นี่
นี่ครับ
แต่ว่า
นี่
ได้เพียบเลยนะครับ
แม่เพี้ยเลยนะคะนี่พระว่า
เขาจะเองก็ชาวบ้านมาเด็ดไปทุกคน
เก็บ เก็บผัก
ดอกฟัก
แต่ว่า
นี่เป็นเส้นทาง
ตรงไหนที่มีเด็กก็ก็เอาเอาอะไรมาปลูกนะ
ธรรมชาตินะคะ เรามาเที่ยว
เดี๋ยว
มาไปหาผักกันนะคะ
ไปกันดีกว่า ไปดูไปข้างหน้ากัน
เป็นเส้นทางธรรมชาติ ช่วงหน้าเห็ดก็เขาที่เขาจะมา จะมาหาเห็ดกันนะคะ ก็สนุกดีรอยเห็ดเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ จะมาหา ผักนะคะฟักทองที่ปลูกไว้ นะคะ อันนี้อาจจะดูนะคะจะดูใบแล้วไปกันนะคะ เราจะดูดูข้างล่าง ลูกเขา ลูกเขาอีกหน่วยหนึ่งนะคะ เมื่อกี้จะไปเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้เขาอีกลูกหนึ่ง นะคะ ที่เราได้ผ่านเมื่อกี้ อันนี้จะไปอีกลูกหนึ่ง นี่พระว่าไปข้างหน้าแล้ว นะคะ
มาเจอพริกอย่างนี้โอ้โหนาลีดีใจเลยนี่
นี่ แม่เฮตะนะคะแม่เฮตะนะคะ
ไม่เฮซะนาลีบอกไม่เฮซะภาษา แล้วก็มีกับเจี๊ยบด้วยทุกคน
นี่มีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ
กับเจี๊ยบนี่ลูกนี้กลับไปต้มกินแบบโอ้โหทำเป็นชาอร่อยมากเลย
กระเจี๊ยบด้วยนะคะ นี่บุบลิตะนะคะบุบลิตะ
โอ้โหดูทุกคน
บุบลิตะนะคะ
ดกมากเลยชาวบ้านเขามาไม่ถึงนะทุกคนไอ้แปลงนี้ชาวบ้านเขาไม่เห็น คิดว่าผมได้มาปลูกไว้
โอ้กิดดีเออเออ
โอ้ฝากของลุงนี้
เบชิโดเบชิตะ
ได้บุญไม่พอนะทุกคน ได้บุญกับศาสตร์ด้วยดู ขาวซักไปกินแล้วอะ เราอาจจะได้บุญเยอะนะโอ้โหทุกคน ดูดิต้นต้นของมันล้มเลยนะทุกคน ลูกมันดกขนาดไหนอะดู อือ
นี่เยอะมากนะคะออลูดีมาก
ดูทุกคน เทียบอะ